ครับผม สวัสดีครับผม พบกับจุนจ้านอีกแล้วครับ มื้อนี้สไตล์ สไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยพอดีมาเฮ็ดผัดหนูไก่ครับมื้อนี้ มาเฮ็ดผัดหนูอยู่วังน้อยเลยครับ ผัดหนูกับอ้ายชายเพิ่นได้หนูมาแต่สารคาม หนูบ่แม่นหนูอั่นวังน้อยเด้ครับ หนูสารคามเด้อนี่ เอาขนมาไกลมานี่ พอดีได้ได้โอกาสครับ มาพักผ่อนอยู่ในเมืองกรุง มาเบิ่งที่ไร่ที่นาพร้อมนั่นล่ะ สิขายหรือสิสิเฮ็ดนาต่อนะครับบ่มีเวลามาเบิ่งพร้อม ที่นาอยู่ประมาณเกือบห้าสิบกว่าไร่ที่นา แต่มื้อนี้ได้โอกาสมาก็เลยมาเบิ่งที่นาพร้อมมา มาเฮ็ดผัดเผ็ดหนูพร้อม ครับผม นี่ครับกำลังเตรียมเครื่องเตรียมหยังกันอยู่ ครับอ้ายเพิ่นหนูฝากของฝากจากสารคามครับ หนูแม่นหนูว่า หนูวังน้อยเด้ออย่าคิดว่าเป็นหนูอั่นแล่นนำถนนบ่แม่นเดะครับ
หากินยากนะหนูปีนี้
หากินยาก
หนูปีนี้หากินยาก
ไคอยู่นี่ เอาใส่หลายโลดเด้อนี่
ฮะ
ใส่หลายโลดเด้อ
เดี๋ยวได้ใส่อยู่วะ
เหลือหลายบ่น่ะ
นี่แหละ
โอ้หลายโพดหลายโพดเดี๋ยวสิผัดเผ็ดครับทีนี้พริกแกงก็ได้มาครบแล้ว
ครบ
ครบทุกอย่าง ผัดเผ็ดหนู
เครื่องครบแล้วเครื่องครบแล้ว
อ่า
ขาดแต่คนกินนะครับเด้อ
อืม
ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เชิญนะครับ วังหน่อยวังหน่อย
อันนี้เป็นแคมป์แคมป์แคมป์ของคนงานนะครับ คนงาน
เอากลางบ้านเลยครับ
ก่อสร้าง พอดีอ้ายผมเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นมาคุมงานอยู่นี่ครับ ก็เลยได้ออกมาจากอยู่แคมป์ลูกน้องเพิ่นมาอัดคลิปไกลอยู่เดะครับมื้อนี้ฮอดวังน้อยเลยมื้อนี้ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งที่ว่าจุนจ้านไปไสน้อช่วงนี้จุนจ้านคือบ่มีเวลาอัดคลิปครับเทิงยากงานครับ ยากงานก็ยากงานบ่ค่อยมีเวลาได้อัดคลิปดอกครับ แต่ว่าโดนเฮ็ด เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งพริกแกง แต่ว่าพริกแกงน่าสิเผ็ดอยู่ครับพริกแกงของเพิ่นว่าพริกแกงเผ็ดพะนะ แต่ว่านี่คือบ้านเราบ่สิลองเบิ่งอันนี้ เรียบร้อยแล้วครับตำเครื่องเรียบร้อยก็ หนูพอดีกันมานี่ซับซ้ำนี่
พอดี
พอดีก็เอาซ้ำนี่แหละ เอาเริ่มแล้วครับผม ผัดเผ็ดหนูที่นี่ นะครับ สดๆเลย หนูสารคามครับ จากอีสานมาขอกรุง กิน กินของอีสานที่เขาครับ มาแซ่บซ้ำ อีสานเท่าหรอก เตรียมเครื่องไว้ เดี๋ยวคนมันไหลครับ มันต้องทอดให้มันกรอบๆกันเลย มันจะหิวบ่เข้า เจ้าลงจากตัวนี่ สองตัว
สองตัว
เป็นการอยู่
มันบ่
มันมันมัน
กินกินเริ่มบอกแล้ว
อันนี้เป็นเป็นแคมป์คนคนงานก่อสร้างนะครับ พอดีอัน ได้แวะมาเยี่ยม หน้างานอ้ายไส้เพิ่น กำลังสิเฮ็ดโชว์รูม ไอ้วอลโว่ รถรถหัวลากครับพวกรถหัวลาก ก็เลยได้มารบกวน ทีเพิ่น ครัวเพิ่นครับ บ่บ่มันปานใดหมู กำลังกำลังสิมัน คนหลายบ่ได้ครับ คนหลายมันคาว เราปล่อยให้มันขึ้นแล้วมันกรอบเอง แต่ว่าสิผมสิเอาเครื่องเครื่องโรยหน้าครับ แบบกันมันคาวพอ กันคาวให้มันโรยหน้าไปเลย ยำข้าว อันนี้สูตรเชฟจุนนะครับ คิดว่าบักพริกพริกแกง ชุดนี้เผ็ดอยู่เดะเนาะ เพิ่นว่ามันเผ็ดอยู่ไหม
เผ็ดดิเผ็ด
ฮะ เผ็ดบ่เพราะว่ามันเป็นตาเผ็ดอยู่ เผ็ดบ่เป็นหยังเผ็ดมันแซ่บ เผ็ดเผ็ดแหละมันแซ่บ ปรุงเลยครับ
เฮ้ย ปรุงกับนั่นเบิ่งดีเด้อน้ำตาล
ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส
ใส่ใส่หลายแซ่บหลายเอาจัดไป
มีใบมะกรูดบ่นี่
เจ้าของห้องเพิ่นมาครับเข้าห้องบ่ได้ครับ <laughs>
ครับใส่ลงไปขัวพร้อมเพื่อหอม อันนี้เราใส่สุดท้ายครับ ใบมะกรูด
เพราะว่าแม่คิดฮอดครับ ฝากหนูมาให้ครับ หนูก็หายากครับบ้านเฮาทุกมื้อนี้ เกี่ยวข้าวจนสิแล้วแล้ว น้ำยังบ่ทันได้บกอยู่ ครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับ แก้คาวครับ ดับคาว ดับคาว ไปอยู่ไสก็บ่ลืมอาหารบ้านเฮาดอกพี่น้อง
เบิ่งครับเบิ่ง เอ้ย ผัดแล้วเนาะผัดหนู ใส่เหมือนเลย เบิ่งแล้ว กันข้าวพอ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ น้ำทิพย์ ทอดหอยด้วยนั่น
อืม
แบบนิดหน่อย ไม่อย่างนี้ครับ นิดหน่อย น้ำเปล่าว่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ไม่ใช่ว่ามีปะ
ครับ น้ำเปล่าใส่เป็นถุงเลยนะครับเนี่ย
เอาอยู่ปะ
ใส่เครื่องเลยครับ
เดี๋ยวเราไปที่ตั้มมา พี่เล่น
เออปิดเลย